เหตุการณ์ไหมครับ ไม่ครับไม่
เออถ่ายวิวถ่ายวิว
เป็นพี่รปภอีกคนหนึ่งเหรอครับพี่
<laughs> น่ารักนะ
ใช่ครับใช่ โดยรปภที่ทำการรักษาความปลอดภัยอยู่ณจุดนี้นะครับ ได้บอกว่าในวันเกิดเหตุไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
เออเออเออ
เริ่มต้นวันใหม่ด้วย วันนี้เปลี่ยนจากยำเป็น ผัดหมี่เหลือง นะครับ จัดไปแจ่มๆหนึ่งคำ สุดท้าย คำใหญ่ๆแจ่ม Have a good day นะ people กินต่อละ เมื่อกี้นั่งกินยำอยู่ แต่พอนั่งกินยำเสร็จเมื่อกี้ก็เอาน้ำเปล่ามากินปกติ แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่ว่าปกติพอกินยำเสร็จก็จะตั้งไว้ แล้วก็นอนเล่นสักแป๊บหนึ่ง หันกลับมาอีกทีกูเตะแก้วน้ำหมกซะแล้ว
กี่รอบแล้ว
ก็เลยให้นุ้ยไปเอาใหม่ พอไปเอาใหม่รอบสองปั๊บ <laughs> หันไปเล่นกับแปวหันกลับไปที่โคตีเตะอีกแล้ว <laughs> ไอ้ที่เห็นตั้งตัวนั้นแก้วสามแล้ว ก็เลย ไม่อยากเอาตั้งแค่แล้วเดี๋ยวตีนเตะหกอีก ใช่ไหม ใช่ไหม
ไปนอนนี้นอนแบบนี้
อ้าว ว้าว สุดยอดในความโป๊ะแตกจริง ความโป๊ะระดับสุดยอด โคตรโป๊ะเลย เศร้าอ่ะ อ้ายเชี่ยร้อน ก่อนนอน Good night ครับ people เจอกันตอนเช้านะ